โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ บริหารงานโดย ท่านอธิการโปลินชูวิรัตน์ เรียนรู้อย่างเบิกบาน รู้จักศักยภาพของตน และต้องใช้ศักยภาพนั้นอย่างเต็มที่ ถือเป็นหลักชัยของเด็กเซนต์ฟรังซีส ปรัชญาการศึกษา มนุษย์ที่มีคุณภาพ คือมนุษย์ที่มีคุณธรรมและความรู้ คติพจน์ ศึกษาดี มีวินัย ใจเมตตา ใฝ่หาคุณธรรม เลิศล้ำการงาน วิสัยทัศน์ บุคคลแห่งการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่น ยั่งยืนวัฒนธรรมไทย รักห่วงใยสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่อนาคต เอกลักษณ์โรงเรียน ชุมชนแห่งรักและเมตตา อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตแห่งรักและเมตตา สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่าน สู่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์แผนกปฐมวัย เนื่องจากโรงเรียนใกล้เปิดเทอม หลายท่านคงจะมีความกังวลใจไม่มากก็น้อย เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในโรงเรียน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมถึงแนวทางการเตรียมความพร้อม ตามมาตรการการควบคุมโรคระบาดโควิด-19 และการปฏิบัติตนของเด็กๆในการมาโรงเรียนค่ะ ในช่วงเช้าสำหรับท่านผู้ปกครองที่รับส่งบุตรหลานโดยการวนรถ จะมีคุณครูคอยรับเด็กๆ ณ บริเวณที่กำหนด และมีการคัดกรอง วัดไข้เบื้องต้นสำหรับเด็กและผู้ปกครองที่อยู่บนรถ และทุกครั้งที่คุณครูรับเด็กเสร็จ คุณครูก็จะมีการกดเจลแอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาดมือ และรอรับเด็กคนต่อไป สำหรับเด็กๆที่ลงมาจากรถแล้ว เด็กก็จะเดินตามจุดที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ โดยมีการเว้นระยะห่างเพื่อเข้าสู่อาคารเรียน ในกรณีที่ท่านผู้ปกครองเดินมาส่งบุตรหลานของท่านด้วยตนเอง ทางโรงเรียนขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง สแกน QR Code ไทยชนะ หรือลงชื่อพร้อมเบอร์โทรก่อนเข้าโรงเรียนทั้งสองด้าน จากนั้นก็ไปยังจุดส่งเด็กที่โรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ โดยจะมีครูยืนประจำจุดเพื่อคัดกรองทั้งเด็กและท่านผู้ปกครองเบื้องต้น เมื่อท่านผ่านจุดคัดกรองแล้ว ก็จะมีคุณครูคอยรับเด็กในบริเวณที่กำหนด โดยไม่อนุญาตให้ท่านผู้ปกครองเข้าในอาคารเรียน และหลังจากนั้นเด็กๆจะต้องเหยียบพรมฆ่าเชื้อที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ให้ก่อนเข้าอาคารเรียน เมื่อเด็กๆเดินเข้ามาภายในอาคารเรียน สำหรับเด็กระดับชั้นประถมวัยปีที่ 1 จะเดินถอดรองเท้าบริเวณหน้าห้องเรียน โดยมีคุณครูคอยรอรับ เด็กๆก็จะเปลี่ยนจากรองเท้านักเรียนเป็นรองเท้าแตะ เมื่อเด็กๆถอดรองเท้าแล้ว คุณครูก็จะพาเด็กๆไปล้างมือทำความสะอาดก่อนเข้าห้องเรียน เมื่อล้างมือเสร็จ คุณครูจะพาเด็กนำกระเป๋าและสัมภาระทั้งหมดไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์ของแต่ละคน และนั่งตามสัญลักษณ์ของตนเอง โดยมีการเว้นระยะห่างในการนั่ง สำหรับเด็กปฐมวัยปีที่ 2 และ 3 เมื่อเดินเข้ามาในอาคารเรียน จะถอดรองเท้าบริเวณที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ พร้อมทั้งสะพายกระเป๋าขึ้นบันไดด้วยตนเอง โดยมีคุณครูคอยดูแล เมื่อมาถึงห้องเรียนก็จะต้องทำการล้างมือ ก่อนที่จะเข้าไปเก็บกระเป๋าและสัมภาระในล็อกเกอร์ส่วนตัว ในช่วงเช้า คุณครูจะพาเด็กๆ ปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติ สวดมนต์ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายในห้องเรียน โดยมีการจัดพื้นที่เว้นระยะห่าง ในช่วงการรับประทานอาหารว่างทั้งเช้าและบ่ายของเด็กๆ เด็กๆ จะรับประทานอาหารว่างภายในห้องเรียนบนโต๊ะของตนเอง โดยมีการเว้นระยะห่างเช่นกัน สำหรับการรับประทานอาหารกลางวัน ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมโต๊ะให้กับเด็กๆ 1 คนต่อ 1 โต๊ะ เพื่อเว้นระยะห่าง ซึ่งคุณครูจะพาเด็กของแต่ละห้องมารับประทานอาหารตามบริเวณที่กำหนด เมื่อรับประทานเสร็จแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆ กลับห้องเรียนพร้อมกัน สำหรับการนอนกลางวันของเด็กๆ ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมเตียงนอนตามแนวทางที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนด โดยมีการเว้นระยะเตียงในการนอน 1.5 เมตร และให้หันเท้าชนกัน เพื่อให้ศีรษะห่างกัน การรับเด็กหลังเลิกเรียน สำหรับเด็กที่เรียนอยู่ชั้นหนึ่ง เด็กๆ จะนั่งรออยู่ในห้องเรียนของตนเอง และเด็กที่เรียนอยู่ชั้นสอง คุณครูจะพาเด็กๆ ลงมานั่งรอตามจุดที่กำหนด โดยนั่งรักษาระยะห่างระหว่างกัน และจะมีคุณครูคอยประกาศเรียกชื่อ 2 จุด คือ บริเวณกระเบื้องส้มฝั่งห้องน้ำชาย และจุดบริเวณหน้าห้องประชาสัมพันธ์ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว จึงขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่าน ลดกระจกและชูป้ายบัตรรับส่งให้ชัดเจน เมื่อคุณครูประจำชั้นได้ยินเสียงประกาศ ก็จะเตรียมพาเด็กๆ มารอท่านผู้ปกครองอยู่บริเวณลานวงกลม โดยคุณครูจะส่งเด็กขึ้นรถให้ถึงมือท่านผู้ปกครองอย่างปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยง ทางโรงเรียนขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครอง ไม่ต้องลงจากรถค่ะ สำหรับเด็กนักเรียนที่ขับรถตู้รับส่ง เด็กๆ จะรออยู่ในห้องเรียนของตนเอง และคนขับรถตู้จะนำบัตรรับส่งมายื่นให้กับคุณครูผู้ดูแล คุณครูก็จะไปตามเด็กของแต่ละห้องเรียน และนำมาส่งให้กับคนขับรถตู้ต่อไป สำหรับท่านผู้ปกครองที่เดินมารับเด็กด้วยตนเอง เมื่อมาถึงทางเข้าโรงเรียน จะต้องผ่านจุดคัดกรอง และสแกน QR Code ไทยชนะ หรือลงชื่อก่อนเข้าโรงเรียน พร้อมทั้งกดเจลแอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาดมือ หลังจากนั้นให้นำบัตรรับส่งมาวางในตะกร้า ที่ทางโรงเรียนได้มีการจัดเตรียมไว้ที่ลานวงกลม และไปยืนรออยู่บริเวณที่กำหนด ไม่อนุญาตให้ท่านผู้ปกครองเข้ามาในอาคารเรียน โดยในระหว่างการรอเด็กๆอยู่นั้น ขอให้ท่านผู้ปกครอง รักษาระยะห่างระหว่างกัน จากนั้นคุณครูจะนำเด็กๆ ไปส่งถึงมือท่านผู้ปกครองอย่างปลอดภัยเช่นกันค่ะ และสำหรับการจัดการเรียนการสอนในห้องปฏิบัติการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องศูนย์โลกอัจฉริยะ ห้องครีเอทีฟ และห้องคอมพิวเตอร์ ได้มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เด็กๆรักษาระยะห่างในการเรียนอย่างเหมาะสม สำหรับมาตรการและการปฏิบัติตนในการมาโรงเรียน ต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกท่าน ในการให้ความร่วมมือและปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด ตามแนวทางที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ ทางโรงเรียนก็จะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีที่สุดค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันเปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ